ผมอยู่สุขุมวิทแปดครับ มากินข้าวขาหมูร้านเนี้ยนะฮะ อยู่ตรงใกล้ๆอ่า bts มานานาแล้วก็เข้ามาสุขุมวิทแปด นิดนึงเดี๋ยวไปกินกันครับ ครับผมมากินข้าวขาหมูตรง อ่าซอยสุขุมวิทแปดนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันหาห้องน้ำยากนิดหนึ่งนะครับต้อง มันมีห้องน้ำเสียตังค์นะครับเข้ามาตรงสุขุมวิทแปดเดินเข้าไปในซอยสุด มันจะมีร้านเย็บตัดสูทอยู่แล้วก็ไปถามเขาดูว่ามีห้องน้ำไหมจะเสียค่าบริการอยู่ห้าบาท ตรงโน้นนะครับ ตรงนี้ก็มี อ่าอันนี้พริกภูเขา เผ็ดจี๊ดเลยนะฮะ อันนี้เป็นน้ำราดนะครับ ก็ เดี๋ยวลองดู ว่าเป็นยังไงบ้าง นะฮะ ตักน้ำราดนิดหนึ่งน่าจะเปรี้ยวนะครับ ดีเลยล่ะครับ เป็นอะไรที่ดี แต่ว่าผมคงไม่กินอะไรพวกนี้ เผ็ดมากๆนะฮะ ผมมา ตอนนี้เวลาอยู่ บ่ายสามสี่สิบเจ็ดนาที เพราะ สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดก็คือมันหมายถึงว่า สิบสามนี่บ่ายโมงสี่สิบเจ็ดนาที <laughs> นะฮะ ก็สุขุมวิทแปดตรงนี้นะครับอ่ามันจะมีพวก ย่านท่องเที่ยวนะครับเป็นร้านนวดร้านอะไรต่อมีอะไรนะฮะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
เฮ็ดอีสาน แม่ดอกเกษตรบอกว่าจะ สี่หมื่น